คุณผู้ชมครับ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องของการตั้งบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบคลิปเสียงเทวดาในสคบนะฮะ โดยเรื่องนี้ครับนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งควบคุมดูแลสคบนะฮะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตอนนี้คณะกรรมการชุดที่นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี นะครับ ตั้งขึ้นมานี่ก็มีความน่าเชื่อถือนะฮะแล้วก็มีบุคคลหลายท่านซึ่งเป็นทั้งอัยการอาวุโสเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษมาร่วมเป็นคณะกรรมการชุดนี้นะฮะจึงคิดว่า คณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็พี่น้องประชาชนจะให้ความไว้วางใจนะครับผู้สื่อข่าวก็จึงถามนะฮะว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้เกิดความล่าช้าเนี่ยอาจจะเป็นผลดีต่อทางบอสพอลนะฮะ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้แก่ใครนะฮะในขณะเดียวกันในเรื่องของห้างทองแม่ตั๊กนะครับ ทางคุณจิราพรก็บอกว่าแม้ว่าคดีของ The Icon Group เนี่ยจะมาแรงนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนเบนความสนใจมาที่ทางเรื่องของ The Icon แต่ในคดีของห้างทองแม่ตั๊กทางเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการนำทองออกมาพิสูจน์เปอร์เซ็นต์ของทองคำนะฮะว่ามีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งหกตัวอย่างได้ไปบางชิ้นก็มีเปอร์เซ็นต์ของทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะส่วนบางชิ้นก็มีเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับทั้งสองเรื่องนะฮะทั้งเรื่องของ คดีดิไอคอนซึ่งกำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับบรรดาบอสบอสหรือว่าบรรดาผู้ต้องหาทั้งหมด สิบแปด คนนี่นะครับก็มีหลายคนที่เป็นดารานะฮะนักแสดงมีชื่อเสียงในสังคมนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะฮะดังนั้นหลายคนจึงกลัวว่าเมื่อคดีของดิไอคอนดังขึ้นมาจะทำให้คดีของห้างทองแม่ตั๊กเนี่ยไม่ได้รับความสนใจแล้วก็เกิดการย่อหย่อนในการทำงานไป ซึ่งทางรัฐมนตรีจิราพรก็บอกว่าทั้งสองคดีต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมานะครับ